สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเก็บดอกฟันสิงโตไปทำน้ำผึ้ง อดไม่ได้ ดูสิ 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 นี่ มันบานหมดแล้วนะคะ เดินฝั่งไหนก่อนล่ะ มองไปทางไหนก็ดอกไม้ทางนั้นเลยเพื่อนๆ เอ้ย อันนั้นดอกแอปเปิลนะคะ อันนี้ดอกเชอรี่เปรี้ยวนะคะ นี่ ไปฝั่งโน้นดีกว่า มุมไหนก็มีแต่ดอกไม้เพื่อนๆ โอ้ย ฟิน ฟิน มามุมนี้ วันก่อนยายถ่ายมันยังไม่บานหมดเนาะ นี่ ดู อันนี้ สะออนไหมเพื่อนๆ สะออนกับยายตะไหม สะออนไหม โอ้ย เนาะ สวยมาก สวยมาก นี่ มาฝั่งนี้ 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 อันนี้มันบานมันร่วงไปแล้วนะคะ อันนี้คือลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนนี่ มาช้า ปกติก็บานเต็มต้นเหมือนกัน เนี่ย ตรงนี้ยายมาวันก่อน ยังไม่บาน วันนี้ก็ยังไม่บานหมดนะ ดูสิ โอ้ย มันสวยมาก ดูดิเพื่อนๆ เฮ้ย ไม่รู้จะไปอวดใคร เลยต้องถ่ายลงโซเชียล <laughs> นี่ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ ดูเอา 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 พอมันบานมาแล้วนี่ ว้าย ดูสิ ไม่รู้จะสะออนกับใคร ไม่รู้จะอุ้ยอุ้ยกับใคร <laughs> มาช่วยยายสะออนหน่อยจ้า เพื่อนๆ ดูสิ ปีนี้ดกนะคะ ปีนี้ดก ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าไม่หนาวมาให้มันช้ำหมด ก็มารอลุ้นติดตามไว้นะคะ ช่วยติดตามยายไว้ด้วยนะคะ มารอลุ้น มารอลุ้นผลไม้กันจ้าปีนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเพื่อนๆ เอ้ย มาเก็บเอาไปกินเด้อ ไม่ได้ขายนะคะ แอปเปิลไม่ได้ปลูกขายนะคะ ปลูกไว้กิน กินไม่หมดก็แจก มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ นี่ อันนี้บานก่อนแล้ว อันนี้บานไปก่อนแล้วเพื่อนๆ ดูสิ มุมไหน มุมไหนก็ มุมไหน มุมไหนก็ อุ้ย ยายไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูด ดูดิ ดูดิ เอ้ย แดด แดด แดดอย่างนี้ พวกผึ้งมันมาตอม มาช่วยผสมเกสรให้ แดดออกอย่างนี้ ถ้าไม่มีแดดก็ไม่ค่อยมีผึ้งนะคะ นี่รีบถ่ายไว้เพื่อนๆ อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็จะร่วงเนาะ รีบมาอัปเดตไว้ให้เพื่อนๆ FC ดู แต่ก่อนแถวนี้ต้นแอปเปิลหมดนะ แต่ตัดออก ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็มาเจอไอ้ลูกเห็บ นี่ดู ดู ดู ว้าย เพื่อนๆ ไป ไป แค่นี้แหละ เรียกน้ำย่อยเฉยๆ เรียกน้ำย่อยให้ดูเฉยๆ ว่าหันหน้าหันหลังไปทางไหนมันก็ โอ้โห เต็มไปหมด ฮะ นี่ อันนี้ก็เชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่เปรี้ยวอีกนี่ ต้นเล็กนี่ โอ้ย เพื่อนๆ ดู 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 โอ้ย สะออนไหม เพื่อนๆ เห็นแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกยายหน่อย ฮะ ใครเห็นแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์บอกยายหน่อย ไม่ใช่ว่าดูเงียบๆ แอบดูนะ ช่วยคอมเมนต์ให้ยายชื่นใจหน่อย ว่าสะออนกับยายไหม ดูดิ ดูดิ หันไปทางไหนก็ดูดิ ดูดิ เห็นแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกยายหน่อยเด้อ